อะไรคืออุปสรรคของความรักระหว่างคุณกับเขาในครั้งนี้นะคะ เรามาดูอุปสรรคหลักๆที่สำคัญนะคะ ระหว่างคุณกับเขา Page of Wands ยังมีรักความสนุกสนานอยู่เลยนะ อาจจะยังไม่พร้อมในการลงหลักปักฐาน Six of Cups มีไพ่6ถ้วยเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีพลังงานของคนเก่าๆเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือของเขานะคะ มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะ เป็นมีราชินีถือเหรียญด้วย แต่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ มั่นคงและยึดมั่นถือมั่นกับความรักครั้งนี้นะ มี The Chariot มีบางอย่างที่อาจจะต้องมีการเดินทางเข้าหากัน แต่ยังไม่ถึงเวลาอาจจะ ไปมาหาสู่กันยังไม่ดีเท่าที่ควรไม่มากเท่าที่ควรก็เป็นได้ ความสุข The Sun ออกมาแต่มาในรูปแบบหัวกลับมองว่าความสุขยังไม่เต็ม 100% ระหว่างคุณกับเขานะ ต้องพยายามหาเติมความสุขไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะคะ มีไพ่3เหรียญนะคะ พูดจากันดีๆ คุยกันดีๆ ละมุนละม่อมประนีประนอมกันนะคะจะ